ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน
นี่ปลา เรามาอยู่บ้านคุณทียศอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราตามหาคุณหนึ่งลำบากนะสิ เพราะคุณทีอ่ะคงไม่ปล่อยให้เราคลาดสายตาแน่ๆ
เอานะ คุณทีเขาไม่มีปัญญาตามพวกเราทั้งวันหรอกอย่าเพิ่งเป็นห่วงนะ
แต่เธอว่าไหม ถ้าคุณหนึ่งกลับมาที่นี่อย่างที่พี่ฤทธิ์กลัวจริงๆอ่ะ ทำไมเรายังไม่เจอคุณหนึ่งเลยล่ะ
หรือว่า คุณทีเจอคุณหนึ่งแล้วแล้วจับตัวไปซ่อนก็ได้นะ
บ้าน่ะ คงไม่หรอกนะ
ฉันเป็นห่วงคุณหนึ่งจังเลยอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นลำบากอะไรอยู่ที่ไหน
จะซื้ออะไรดีครับ
เอาน้ำมันแกลลอนหนึ่ง
โอ้โห จะซื้อไปทำไมกันครับนั่นแกลลอนหนึ่ง
เอาน้ำมันแกลลอนหนึ่ง
ได้ได้ได้เลยครับ ห้าร้อยบาทครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ
เด็กใหม่เด็กใหม่มา
ไหนวะ
นี่ไง นี่ไง
โอ้ย ว่าไงจ๊ะแล้วสาวชื่ออะไรจ๊ะ อยู่พี่ไหมจ๊ะโอ้โห เดินเลยเดินเลย น่ารักเว้ย
น่ารักน่ารักน่ารักมาก จะไปไหนน้องสาว เพิ่งมาอยู่ใหม่แล้วไม่เคยเห็นหน้า ฮะ เดี๋ยวก่อนพี่จะรีบไปไหนหยุดคุยกันก่อนสิฮะ เฮ้ย นี่
ปล่อยนะ
รีบไปไหนแล้ว
ปล่อยปล่อยช่วยด้วย ปล่อยนะ ปล่อยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ หนู หนู หนูเป็นไงบ้าง หนู หนู คุณหนู คุณหนูหนึ่ง คุณหนู คุณหนูคะคุณหนู คุณหนูของนะคุณหนูคุณหนูตื่นสิคะคุณหนู คุณหนู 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 คุณหนูคะ คุณหนู คุณหนู คุณหนูของน้า ไปไหนมาคะ คุณหนูคะ คุณหนูเราเราไปจากที่นี่ก่อนเถอะค่ะไปเถอะค่ะ ไปเร็วค่ะคุณหนู คุณหนูระวังนะคะ คุณหนูหนึ่ง สาธุ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเกาะนี้ ที่คุ้มครองคุณหนูหนึ่งให้กลับมาหาอีเฟื่องอย่างปลอดภัยนะเจ้าค่ะ คุณหนูหายไปไหนมาคะ คุณหนูรู้ไหมว่าน้าเป็นห่วงคุณหนูคุณหนูหายไปไหนมาคะ
ตอนนั้นหนึ่งกลัวมากนะเฟื่อง หนึ่งก็เลยวิ่งหนีไปเรื่อยๆพอหนึ่งมารู้ตัวอีกที หนึ่งก็ไปอยู่บนรถขนปลา แล้วหนึ่งก็ไปอยู่กรุงเทพแล้วนะเฟื่อง
กรุงเทพ ทำไมถึงไปไกลขนาดนั้นนะคะแล้ว แล้วทำไมคุณหนูถึงไม่กลับมาหาน้าล่ะคะ
พอหนึ่งลงจากรถขนปลา มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถชนหนึ่ง พอหนึ่งฟื้นหนึ่งก็เห็นข่าว หนึ่งเห็นข่าวว่าหนึ่งตายแล้วนะเฟื่อง
ศพนางราตรีนะคะคุณหนู
โธ่ โธ่ราตรี หนึ่งไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าราตรีจะยอมเสี่ยงตายเพื่อช่วยชีวิตหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่ง ที่คุณพ่อทั้งรัก ไว้ใจชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก กลับหักหลังหนึ่ง
มันทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณหนูคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราต้องเอาคืนมันสองคนให้สาสมกับที่มันทำกับคุณหนูนะคะอย่าไปยอมมัน คุณหนูมานี่ค่ะ ไปไหนกันนะเพื่อน น้ามีอะไรจะให้คุณหนูดู ไปค่ะ คุณตามฉันมาทำไม
ผมเนี่ยเหรอตามคุณ
แล้วถ้าไม่ได้ตาม มาทำอะไรไม่ทราบ
อยากรู้จริงเหรอ ผมก็ ก็มาเอากาแฟไงครับ สักแก้วไหมล่ะ
ไม่เอา
เอ้า เป็นอะไรอะปลา หน้าแดงเชียว
เมื่อกี้เนี่ยฉันเจอนายเทียวด้วย ฉันว่านะ เขาจับตาดูฉันอยู่อะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ
ก็ลองคิดดูสิ เขาอยู่ในห้องตั้งนานนะไม่ยอมออกไปชงกาแฟ แต่พอฉันออกไปเอาน้ำของตัวเองนะ ออกมาชงเฉยเลยมันบังเอิญไปไหม <sighs> มีนายเทียจับตามองฉันแบบนี้นะ ท่าทางว่าฉันจะทำงานยากแล้วแหละยายวัน
เอ้า แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันนะจะแกล้งดึงความสนใจของนายเทียให้มาอยู่กับฉัน เพื่อที่ฉันจะได้จับตาดูเขาด้วยว่าเขามีอะไรพิรุธไหม ส่วนเธอนะต้องไปสำรวจรอบรีสอร์ทเลยว่ามีอะไรที่น่าสงสัยไหมแล้วก็ได้ข่าวข่าวอะไรของคุณหนึ่งหรือเปล่าโอเคไหม
ได้เลย
ถึงแล้วค่ะคุณหนู นะอยู่ที่นี่แหละค่ะ ไปค่ะ นะมีอะไรจะให้คุณหนูดู ไปค่ะ ค่อยเดินค่ะระวังค่ะ
อ้าว
โอ๊ยระวัง
เอ็งพาใครมาแล้วน้องเฟื่อง
อ๋อเออ หลานฉันอะ
อ๋อ ไม่ยักก็รู้ว่าแกมีหลานนะ แล้วมาจากที่ไหนแล้วนางหนู
อ๋ออ๋อเออ คือ หลานหลานฉันมันเป็นใบ้น่ะแล้วก็มันหน้าตาอัปลักษณ์ด้วย อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะมันอาย
อืมก็ได้ก็ได้ก็ได้นะแล้วข้าวปลาอยู่ในบ้านนะ เข้าไปทำงานข้าต่อแล้วนะ
เออจ้ะขอบใจนะ ไปค่ะคุณหนู ขึ้นไปเลยค่ะ กระเป๋านางนิชดาค่ะคุณหนู
นาเฟื่องไปเอามาได้ยังไง
นางขโมยมานะคะ
ในกระเป๋าใบนี้ มีเงินสดอยู่ห้าสิบล้านบาทนะเฟื่อง
ห้าสิบล้าน โอ้ แม่เจ้าโว้ยแล้ว แล้วคุณหนูรู้ได้ยังไงคะเนี่ย
นาเฟื่องจำวันที่นาเฟื่องให้ฉันเข้าไปค้นของในห้องนิชดาได้ไหมจ๊ะ วันนั้นนิชดากลับมาก่อน ฉันก็เลยต้องเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำ แล้วฉันก็ยืนแอบดู ฉันเห็นนิชดาเปิดกระเป๋าใบนี้แล้วก็มีเงินอยู่เต็มไปหมด ฉันก็เลยไปแอบสืบ นิชดาขโมยเงินห้าสิบล้านมาจากสามีของเขา เงินที่ทุกคนคิดว่าหายไป มันอยู่ในกระเป๋าใบนี้แหละนะเฟื่อง
นี่หมายความว่า มันสองคนคิดจะฆ่าคุณหนูปิดปากเพราะว่าคุณหนูรู้เรื่องมันอย่างนั้นเหรอคะ
เขาสองคนคิดจะฆ่าฉันอยู่แล้วนะเฟื่อง แต่พอเรื่องนี้ ทำให้เขาต้องตัดสินใจทำทุกอย่างเร็วขึ้น
ถ้างั้นเราก็ต้องไปแจ้งตำรวจสิคะคุณหนู เราเอากระเป๋าใบนี้ไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจรู้แล้วก็จับมันสองคนเข้าคุกไปเลยค่ะคุณหนู
ไม่ได้ค่ะนะเฟื่องไม่ได้ไม่ได้
ทำไมล่ะคะคุณหนู
กระเป๋าใบนี้ มันเป็นแค่หลักฐานบอกว่านิชดาฆ่าสามีแล้วก็ขโมยเงินหนีมา แต่มันไม่ได้เป็นหลักฐานบอกว่า ทียศคิดจะฆ่าหนึ่ง
แล้ว แล้วคุณหนูจะปล่อยให้คนชั่วมันลอยนวลอยู่อย่างนี้เหรอคะ
หนึ่งไม่มีวันปล่อยมันเป็นแบบนั้นแน่นะเฟื่อง ในเมื่อตำรวจทำอะไรทียศไม่ได้ หนึ่งจะเป็นคนทวงความยุติธรรมคืนกลับมาด้วยตัวเอง นะเฟื่องต้องช่วยหนึ่งนะ
ค่ะคุณหนู